มีคนซื้อเสื้อให้แล้ว
เฮียพัดถามว่าในส่วนเฮียพัดอะ
เมื่อกี้เลี้ยงให้บอยอันนี้เลี้ยงหนู
ว้า
เดี๋ยวไปอวดในสิ่งที่ข้าซื้อให้ด้วย
ไหนเสื้อไหนเสื้อไหน
ของเฮพัตเตอร์เอแลนด์
เสื้อไหนเสื้อไหน
นั่นไง
นี่ของเฮพัตอยู่นี่
ไปดูดิเดี๋ยวเขาแบบว่าตรวจพูดลอยๆไม่ได้นะ
ตรงนี้
แล้วของของให้น้องไหนของให้น้อง
ของให้น้องนี่
นี่
ของเฮบอยคือชุดเสื้อ
อะไรจะโชคดีขนาด
ของเฮียบอยเยอะไปหมด
กระเป๋าของ
นี้เนี่ย
ของเฮียบอยเยอะไปหมด
เฮบอยเยอะมาก
แต่เฮียน้องเกือบแล้วเฮียน้องเกือบ
Thank you
แล้วเป็นไงเราเป็นเป็นเป็นอะไรทดแทน
หมวกด้วยเลยไหมหมวกเลยเขาซื้อหมวกเพิ่มด้วย
เป็นเด็กดีเหรอต้องใจเรียน
หมดแล้วค่าคืนแก
ก็เงินที่ให้น้องเอาหน้าหนูไปใส่ในคลิปก็คือเป็นค่าตอบแทน
คืนเมื่อไหร่วะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่แฟนคลับเห็นแล้วเนี่ยก็คือต้องเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยแหละสำหรับโมเมนต์นะคะที่เฮียเฮียทั้งสามคนพาน้องสาวคนเล็กนะคะอย่างน้องวันใหม่ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกันนี้นะคะแหมบอกเลยว่าพี่ชายทั้งสามคนคือน่ารักกับน้องสาวคนเล็กของบ้านเอามากๆเปย์น้องสาวกันแบบฉ่ำๆเลยแหละคุณผู้ชมทั้งเฮียบอยนะคะเฮียหน่องแล้วก็เฮียพัดคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าเห็นน้องวันใหม่ในคลิปแล้วเนี่ยก็คือน้องวันใหม่ของเราน่าจะมีความสุขแล้วก็ใจฟูสุดๆเลยแหละที่พี่ๆทั้งสามคนซื้อของให้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ท่ามกลางแฟนคลับค่ะคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันมากมายบอกว่าจะฟ้องแม่ดีกว่านะคะคุณแม่เฮียเฮียตามใจน้องดูแลน้องแทนคุณแม่งามทิพย์น่ารักมากเลยค่ะน้องวันใหม่ก็น่ารักพี่ๆสุดยอดเลยค่ะครอบครัวน่ารักนะคะและอบอุ่นดูแลน้องดีมากๆพี่ๆและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ FC แฟนคลับคนอื่นๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะบอกนะคะว่าดูแลน้องดีๆมากค่ะพี่ชายทั้งสามคนมีความรู้สึกนะคะว่าความรักของพี่ๆไม่จางลงเลยค่ะน่ารักวันใหม่รักพี่ๆให้มากๆนะคะกระเป๋าเต็มตั้งแต่มาซื้อกระเป๋าเพิ่มอีกใบนะคะหนูน่ารักจังพี่ชายพี่สาวก็น่ารักกันหมดแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะจาก FC แฟนคลับนะคะที่ติดตามโมเมนต์ของน้องวันใหม่ก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักน่ารักฉบับพี่ชายทั้งสามคนนะคะที่ดูแลน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ได้เป็นอย่างดีอ่ะหลังจากนี้นะคะพี่ชายทั้งสามคนเฮียบอยนะคะเฮียหน่องแล้วก็เฮียพัทจะเสิร์ฟโมเมนต์อะไรของน้องวันใหม่ออกมาให้พวกเราได้ติดตามนะคะอันนี้พวกเราเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ
โอ้
ทำไม
ซื้อเสื้อให้
อ่าแล้วในส่วนที่ของข้าอยู่ไหนมันไหน
นะ
มีคนซื้อเสื้อให้แล้ว
เฮียพัดถามว่าในส่วนเฮียพัดอะ
เมื่อกี้เลี้ยงให้บอยอันนี้เลี้ยงหนู
ว้า
เดี๋ยวไปอวดในสิ่งที่ข้าซื้อให้ด้วย
ไหนเสื้อไหนเสื้อไหน
ของเฮพัตเตอร์เอแลนด์
เสื้อไหนเสื้อไหน
นั่นไง
นี่ของเฮพัตอยู่นี่
ไปดูดิเดี๋ยวเขาแบบว่าตรวจพูดลอยๆไม่ได้นะ
ตรงนี้
แล้วของของให้น้องไหนของให้น้อง
ของให้น้องนี่
นี่
ของเฮบอยคือชุดเสื้อ
อะไรจะโชคดีขนาด
ของเฮียบอยเยอะไปหมด
กระเป๋าของ
นี้เนี่ย
ของเฮียบอยเยอะไปหมด
เฮบอยเยอะมาก
แต่เฮียน้องเกือบแล้วเฮียน้องเกือบ
Thank you
แล้วเป็นไงเราเป็นเป็นเป็นอะไรทดแทน
หมวกด้วยเลยไหมหมวกเลยเขาซื้อหมวกเพิ่มด้วย
เป็นเด็กดีเหรอต้องใจเรียน
หมดแล้วค่าคืนแก
ก็เงินที่ให้น้องเอาหน้าหนูไปใส่ในคลิปก็คือเป็นค่าตอบแทน
คืนเมื่อไหร่วะ
แปดพัน
จุ๊บจุ๊บ
วันใหม่
จ้ะ
ต่อด้วยอะไร
น้องกี้
ฮะ
น้องกี้
ได้อะไรมาบ้าง
เยอะเลย
ฮะ
เยอะเลยมีซื้อหวี
อ๋อเยอะแยะไปหมด
แต่ผมว่าแหวนเล็ก
บันเทิงร้านเหรอมันมา
ใช่
พอยังวันนี้ มาแล้วมาสมทบอีกคนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
เยอะมันไม่แบกกลับหมดหรอ
<laughs> มาแล้วครับพี่ชาย บอกว่า
กระเป๋าให้บอยได้ให้บอยบอกแล้ว
ซื้อมาเยอะแบกกลับหมดเลย
มีให้บอยรับอยู่
อะไรนะ
มีให้บอย
อ้างให้บอยเหรอ
มีให้บอยรับอยู่
เออมันของมันของประเทศอะไรฟีโน่เนี่ย
ไม่รู้แต่ของที่นี่ถูกไงของที่ไทยมันแพงมาก
ทำไมหาไม่เจออ่ะ
เออถ้าเราซื้อที่นี่อัดเข้าไปยับยับ ไปลุย
สตอรี่ทำไม